วันนี้แล้วล่ะค่ะ กับงานวันสนั่นจอ Mid Year Line Up ที่จะมาสร้างปรากฏการณ์แห่งปี และพาทุกคนไปพบกับเหล่านักแสดงและศิลปินที่คุณชื่นชอบ พร้อมเปิดคอนเทนต์หลากหลายครบรสจากช่องวัน 31 และ oneD Original และงานนี้จะมีนักแสดงไปร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ไม่ว่าจะเป็นนกสินใจ นกฉัตรชัย ดูสัญญา แหม่มคัทลียา แท่งศักดิ์สิทธิ์ แอปทักษะออน เข้มหัสวี มุกดานรินทร์รัก ตรีพรพัฒน์แจมรัชตะ ไบรท์นรพัฒน์โมมนชนก เบสรักวนี ต้าอูพิทยา ออฟโรดกตพล และอีกมากมาย รับรองว่างานนี้มีความพิเศษและคอนเทนต์ปังๆ รอทุกคนอยู่อย่างแน่นอน ว่าแต่จะมีอะไรบ้าง ไปฟังเหล่านักแสดงเขา spoil กันเลยดีกว่าค่ะ
ก็จะมีทายาทหมายเลขหนึ่งแล้วก็ทีมนักแสดงของทายาทหมายเลขหนึ่งไปกันหมดเลย แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ ยังมีนักแสดงท่านอื่นๆ จากเรื่องอื่น ๆ อีกหลายเรื่องนะคะของทางช่องวันเนี่ยเขาก็จะไปรวมตัวกันที่ M Sphere ใครว่างก็ไปเจอกันที่นู่นนะคะ
บอกเลยนะครับว่า line up ปีนี้นอกจากศิลปินแล้วเนี่ย โปรเจกต์ปังๆนะครับ เตรียมรอ on ช่องวันเต็มเลยโดยเฉพาะ The Wicked นะ แล้ววันที่ 7 นะครับ เรามีนัดสำคัญนะฮะ ตัวอย่างของ The Wicked Game อย่าลืมนะครับ ดูวันสนั่นจอ Mid Year Line Up ครับ
เจอกับแจมได้นะครับ ในงานวันสนั่นจอ Mid Year Line Up นะครับผมแล้วก็ทีมนักทัพนักแสดงนะครับของช่องวัน 31 นะครับ เยอะแยะมากมายมาก แล้วก็ไว้มาดูกันว่าจะมีละครอะไรมาเปิดตัวในงานนี้กันบ้างนะครับผม
ก็อย่าลืมไปพบกันนะครับที่งานวันสนั่นจอที่เอ็มสเฟียร์ส่วนใครที่ไม่ได้ไปเนี่ยก็สามารถดูไลฟ์สดได้ทางเพจช่องวันนะครับ แล้วเจอกัน
วันสนั่นจอ Mid Year Line Up จัดขึ้นที่สเฟียร์ฮอลล์ชั้น 5 M Sphere ใครที่สามารถไปรอเจอรอกรี๊ดทัพนักแสดงก็สามารถไปเจอกันได้ตั้งแต่เวลาบ่าย2โมงเป็นต้นไป หรือใครที่ไปไม่ได้ก็สามารถชมไลฟ์พร้อมกันทั่วประเทศผ่านทาง Facebook YouTube ช่องวัน 31 ตั้งแต่เวลาบ่าย2โมงเช่นกันค่ะ